5 นะคะ โจทย์คือ 24x ลบ 4.5 น้อยกว่า 15 คูณ x บวก 0.3 นะคะ อันดับแรกเลยเราต้องแจกแจงฝั่งขวานะคะ 15 มันคูณอยู่หน้าวงเล็บแบบนี้เราแจกแจง 15 เข้าไปคูณทุกตัวที่อยู่ในวงเล็บก่อนนะคะ เราก็จะได้เป็น 24x ลบ 4.5 น้อยกว่า 15x บวก 4.5 นะคะ 15x ก็มาจากการแจกแจง 15 เข้าไปคูณ x 4.5 มาจากการแจกแจง 15 เข้าไปคูณ 0.3 นะคะ เสร็จแล้วเราก็จะมาหาค่าของตัวแปร x กันนะคะ ตอนนี้จะเห็นได้ว่า x เนี่ยอยู่ทั้งฝั่งซ้ายแล้วก็ฝั่งขวาเลยใช่ไหมคะ ดังนั้นเราต้องเลือกกำจัดฝั่งใดฝั่งหนึ่งออกไปก่อนนะคะ ซึ่งเราจะเลือกกำจัดตัวที่น้อยกว่านะคะ ตัวที่น้อยกว่าก็คือ 15x โดยเราจะกำจัด 15x ด้วยการนำลบ 15x นะคะ มาบวกทั้งสองข้างของอสมการค่ะ เราก็จะได้เป็น 24x ลบ 4.5 แล้วก็บวกอีกลบ 15x น้อยกว่า 15x บวก 4.5 บวกลบ 15x บวกลบเจอกัน บวกลบเจอกันเป็นลบนะคะ ก็มาหาค่ากันนะคะ 24x ลบออกไป 15x เหลือเท่าไหร่คะ เหลือ 9x นะคะ ลบกับ 4.5 น้อยกว่าฝั่งนี้บ้างนะคะ ฝั่งขวา 15x ลบออกไป 15x ก็หมดถูกไหมคะ ดังนั้นเหลือแค่ 4.5 ต่อไปค่ะ กำจัดลบ 4.5 เราก็นำ 4.5 นะคะ เข้าไปบวกทั้งสองข้างของอสมการค่ะ เราก็จะได้เป็น 9x ลบ 4.5 แล้วก็บวกอีก 4.5 ค่ะ น้อยกว่า 4.5 บวก 4.5 ลบ 4.5 บวก 4.5 หมดไปนะคะ ดังนั้นเหลือแค่ 9x น้อยกว่า 4.5 บวก 4.5 ได้ 9 นะคะ ต่อไปกำจัด 9 ค่ะ ด้วยการนำเศษ1ส่วน9เข้าไปคูณทั้งสองข้างของอสมการ เราก็จะได้เป็น 9x คูณด้วยเศษ1ส่วน9น้อยกว่า 9 คูณด้วยเศษ1ส่วน9แบบนี้ 9 ตัด 9 นะคะ 9 1 9 ฝั่งขวาก็เช่นกัน 9 ก็สามารถตัดกับ 9 ได้ ดังนั้นอสมการก็จะเหลือแค่ x น้อยกว่า 1 ซึ่งได้คำตอบออกมาแล้วค่ะ ดังนั้น x น้อยกว่า 1 นะคะคำตอบก็คือสรุปหน่อยค่ะ คำตอบของอสมการคือ จำนวน ทุกจำนวน ที่น้อยกว่า 1 นั่นเองค่ะ หรือ x น้อยกว่า 1 แบบนี้ค่ะ ข้อ 7 นะคะ โจทย์คือ x บวก 1 ทั้งหมดหารด้วย 4 มากกว่า 8 ลบ 2x นะคะ ขั้นแรกเลยครูก็จะกำจัดส่วน 4 ก่อนนะคะ โดยการนำ 4 เนี่ยเข้าไปคูณทั้งสองข้างของอสมการนะคะ ดังนั้นอสมการของครูก็จะได้เป็น x บวก 1 ทั้งหมดหารด้วย 4 แล้วก็ทั้งหมดคูณด้วย 4 นะคะ มากกว่าหรือเท่ากับ 8 ลบ 2x ทั้งหมดคูณด้วย 4 เช่นกันนะคะ จะเห็นได้ว่าในวงเล็บทางฝั่งซ้ายนะคะ 4 สามารถตัด 4 ได้เลยนะคะ ดังนั้นอสมการทางฝั่งซ้ายของเราก็จะเหลือแค่ x บวก 1 แบบนี้ ฝั่งขวาค่ะ ถ้า 4 คูณอยู่นอกวงเล็บแบบนี้เราต้องแจกแจง 4 เข้าไปคูณทุกตัวที่อยู่ในวงเล็บนะคะ เราก็จะได้เป็น 8 4 32 นะคะ ลบกับ 4 2 8 กลายเป็น 32 ลบ 8x แบบนี้ ก็จะเห็นได้ว่า x อยู่ 2 ฝั่งอีกแล้วนะคะ ก็ทั้งอยู่ทั้งซ้ายแล้วก็ขวาเลย ฝั่งซ้ายก็คือ x ฝั่งขวาก็คือตัวนี้นะคะ เราก็จะกำจัดตัวที่น้อยกว่าเนาะ ซึ่งตัวที่น้อยกว่าก็คือลบ 8x นะคะ ลบ 8x ดังนั้นเราต้องนำ 8x เข้าไปบวกทั้งสองข้างของอสมการนะคะ เราก็จะได้เป็น x บวก 1 แล้วก็บวกอีก 8x มากกว่าหรือเท่ากับ 32 ลบ 8x บวก 8x ลบ 8x บวก 8x ก็หมดไปนะคะ x เดียวบวกกับ 8x ก็ได้เป็น 9x นะคะฝั่งซ้ายก็เลยได้อสมการเป็น 9x บวก 1 มากกว่าหรือเท่ากับ 32 แบบนี้ ต่อไปกำจัด 1 นะคะ โดยการนำลบ 1 เข้าไปบวกทั้งสองข้างของอสมการนะคะ เราก็จะได้เป็น 9x บวก 1 แล้วก็บวกอีกลบ 1 มากกว่าหรือเท่ากับ 32 บวกลบ 1 1บวกลบ1ก็หมดไปนะคะ เหลือแค่ 9x มากกว่าหรือเท่ากับ 32 ลบออกไป 1 เหลือ 31 นะคะ ต่อไปกำจัด 9 นะคะ โดยการนำเศษ1ส่วน9นะคะ เข้าไปคูณทั้งสองฝั่งของอสมการนะคะ เข้าไปคูณทั้งสองข้างของอสมการ ก็จะได้เป็น 9x คูณเศษ1ส่วน9มากกว่า 31 คูณเศษ1ส่วน9แบบนี้นะคะ 9 ตัด 9 ได้เลย ถูกไหม แต่ว่า 9 ตัดกับ 31 ไม่ได้ ดังนั้นอสมการของเราก็จะเหลือเป็น x มากกว่าหรือเท่ากับ 31 ส่วน 9 ค่ะ ก็ตอบได้เลยนะคะว่า ดังนั้นคำตอบของอสมการคือจำนวนทุกจำนวนที่มากกว่าหรือเท่ากับ 31 ส่วน 9 นะคะ หรือตอบว่า x มากกว่าหรือเท่ากับ 31 ส่วน 9
ข้อ 9 นะคะ โจทย์ก็คือ 3 คูณ m ลบ 7 ทั้งหมดส่วน 2 นะคะ น้อยกว่าหรือเท่ากับลบ2คูณ m บวก 6 ทั้งหมดส่วน 3 นะคะ จะเห็นได้ว่าทั้งซ้ายและขวาติดตัวส่วนอยู่ ตัวส่วนก็คือเลข 2 กับเลข 3 นะคะ ซึ่ง 2 เนี่ยก็ไม่สามารถตัดกับใครได้เลยในฝั่งซ้าย 3 ก็ไม่สามารถตัดกับใครได้เลยในฝั่งขวา ดังนั้นเราต้องไปหาคอรนอของ 2 กับ 3 ก่อนนะคะ ซึ่งคอรนอของ 2 กับ 3 ก็คือ 6 ค่ะ ดังนั้นเราจะนำ 6 เนี่ยเข้าไปคูณทั้งสองข้างของอสมการนะคะ เราก็จะได้อสมการออกมาเป็น 6 คูณฝั่งซ้ายก่อนนะคะ 6 3 18 นะคะ ได้ 18 คูณ m ลบ 7 ทั้งหมดส่วน 2 น้อยกว่าหรือเท่ากับ 6 คูณลบ 2 ได้ลบ 12 คูณ m บวก 6 ทั้งหมดส่วน 3 แบบนี้นะคะ ทีนี้เราก็สามารถตัดกันได้แล้วนะคะ เอาตัวส่วนไปตัดนะคะ 2 ตัด 18 นะคะ เหลือ 9 นะคะ ดังนั้นได้เป็น 9 คูณ m ลบ 7 น้อยกว่าหรือเท่ากับ ต่อไปเอา 3 ไปตัดกับลบ12นะคะ เหลือลบ4นะคะ ก็เอาลบ4คูณ m บวก6แบบนี้นะคะ ต่อไปค่ะ แจกแจง 9 เข้าไปคูณ m ลบ7แล้วก็แจกแจงลบ4เข้าไปคูณ m บวก6ก็จะได้เป็น 9m ลบ9 7 63นะคะ น้อยกว่าหรือเท่ากับลบ 4m ลบ24นะคะ เพราะว่าเอา4ไปคูณ6ลบ4คูณ6ได้ลบ24แบบนี้นะคะ ไม่ต้องแปลกใจว่าทำไมเครื่องหมายเปลี่ยนไป ต่อไปค่ะ ไปดูที่ m นะคะ m อยู่ทั้งสองฝั่งของอสมการเลย เราก็จะเลือกกำจัดตัวที่น้อยกว่านะคะ ตัวที่น้อยกว่าก็คือลบ 4m ค่ะ ดังนั้นเราจะนำ 4m เข้าไปบวกทั้งสองข้างของอสมการนะคะ ได้เป็น 9m ลบ63บวก 4m น้อยกว่าหรือเท่ากับลบ 4m ลบ24บวก 4m 9m บวกกับ 4m นะคะ ได้ 13m นะคะ ก็จะได้ 13m ลบ63น้อยกว่าหรือเท่ากับลบ24นะคะ เพราะว่าลบ 4m กับบวก 4m ก็หมดไปนะคะ ต่อไปกำจัดลบ63ด้วยการนำ63เนี่ยแหละเข้าไปบวกทั้งสองข้างของอสมการนะคะ ได้เป็น 13m ลบ63บวก63น้อยกว่าหรือเท่ากับลบ24บวก63ฝั่งซ้ายลบ63บวก63หมดไปเหลือแค่ 13m น้อยกว่าหรือเท่ากับลบ24บวก63นะคะ ก็คือเอา63ตั้งแล้วลบออกไป24เหลือเท่าไหร่คะ39นั่นเองนะคะ ดังนั้นได้ 13m น้อยกว่าหรือเท่ากับ39นะคะ ตัวต่อไปที่ต้องกำจัดก็คือ13เราก็นำเศษ1ส่วน13เข้าไปคูณทั้งสองข้างของอสมการได้เป็น 13m คูณเศษ1ส่วน13น้อยกว่าหรือเท่ากับ39คูณเศษ1ส่วน13 13ตัด13หมดไปนะคะ13ตัด39ได้3นะคะ ดังนั้นได้คำตอบเป็น m น้อยกว่าหรือเท่ากับ3ค่ะ สรุปคำตอบนะคะ ดังนั้นคำตอบ ของอสมการนะคะ คือ จำนวน ทุกจำนวน ที่เป็นไงคะ น้อยกว่าหรือ เท่ากับ 3 หรือตอบว่า m น้อยกว่าหรือเท่ากับ 3